นี่
ฝากไม่ได้ฝากไม่ได้เซ็นบอลมา เฮ้ยทำไมเล่นบอลฝืนน่ะ
อืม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 
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน เอา นาวากว้างๆดิ รู้จักกว้างเปล่า เฮ้ยกว้างๆมาดิเฮ้ย กว้างๆ เพิ่งบอกเดี๋ยวออกเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งมาตั้งมาตั้งมาพอใจเย็นใจเย็นเขาไม่เดิน
ขยับมาขยับมาขึ้นขึ้น
เมขยับหน้า
ขึ้นมาดิ
ขยับหน้า นี่มา
ปิดกลางก่อนปิดกลางอย่าหน้ากระดานเออ
ออกนอกสนามออกนอกสนามออกนอกสนาม
อย่าเพิ่งดักตัวเปล่าดิ
ให้ไปห้าสิบบาท
โอ้เล่นบอลเลยเนี่ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเช็คค่อยๆเช็ค
แค่ไปดิ เดินทำไม
เน็ตเน็ต เน็ต เออ
ใครสอนให้ดักนั้น
นั่นแหละเนี่ยเนี่ย เออ นั่นแหละใจเย็น
โอ้ยเล่นบอลเลย
วางไว้ เออ
ล็อกเรียกเรียกบอลด้วย จะไปดักตัวเปล่าไหมอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าขึ้นข้างบน
เล่นไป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 
อยู่ ไม่ตรงไม่เติมเลย ตัวเดียวไม่ไม่เข้าอ่ะ เล่นอย่างเดียวเลย บอลขึ้นขวาตัวซ้ายไม่ต้องขึ้น ตัวซ้ายไม่ต้องขึ้น มาเป็นตัวหลังเนี่ยเมื่อกี้บอกยังไง ให้เคลื่อนหน่อยอย่าหนี
ไม่รู้ไม่รู้
มามามาล็อกขึ้นมา เอาตำแหน่งตัวเองก่อนขยับตามมาขยับตามมาเออมาแล้ว
อยู่นี่อย่าหนีอยู่นี่อย่าหนี
อีก
ไม่เอาเฟสเมื่อกี้เขาบอกว่าโคโมดิโร่เป็นบ้า ไม่ใช่โคโมดิโร่
เอาวะเกมรับอยู่ไหนตำแหน่งอยู่ไหน
แต่ว่า มันคือลูกผสมเครื่องบินกับจอย ไม่ใช่
เดิน
แต่ว่า
ไป
ดูซ้ายไว้ดูขวาไว้ ถอยถอยมาถอยมา
มาขอบอล
ดูขวาไว้ดูขวาไว้
ไอ้ไก่
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
อย่าขึ้นหลังอย่าขึ้นหลัง
เอ้ยอันนี้แตงโมจริงนะ
มาลองช่วยดิมาลองช่วยดิ ลองช่วยหน่อยเออ
เป็น
เออ
เขียวๆนั้น
มองขึ้นบนดิเล่นบอลเซ็ตขึ้นหลังเดียวเลย
มันกินได้
เฮ้ย
ไอ้สีเขียวๆมันคือน้ำเขียว
สอนหยกหยก
ไอ้สีแดง
ก่อนลงสนามก็สอนหยกหยก
อะไรไอ้สีแดง
ไปไปเม็ดขยายเม็ดขยาย
แล้วไอ้สีเขียวมันคือน้ำ
เยี่ยม
ไปเลยเข้าไปเกมรับ
สีแดงน้ำแดงไม่ ได้ยิง ด้านบนอ่ะมันจะเป็นไอ้นี่น้ำน้ำแตงโมนั่นแหละเอาไปปั่นๆแล้วก็เอาไปแช่
เฮ้ย
ส่วนด้านล่าง
พร้อมด้วยไปดิ active ไปดิ
เขาเอากีวีอ่ะไปปั่นๆแล้วก็เอามาใส่ ไม่กีวีฉันไม่กินกีวี
ระวังมา ระวังมา
ได้เปรียบไปดิ
กีวี
ลี่อย่าเดิน
ก่อนเล่น
กีวี
ครับ
ป้ากิน
ทำความเข้าใจ แต่ลงไปไม่ได้เลย ฮะ
เดินดิเดินดิเดินดิ
ไปแล้วก่อนลงครับผมเข้าใจครับทุกอย่าง
มาล็อก
มาก่อนแป๊บนึง
จริจากบาราบู ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
อย่าหน้ากระดานอย่าหน้ากระดานเขาแทงอย่าหน้ากระดาน
ไป
ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยตามไป ตามไป
ดีมาก
เยี่ยม งมงมงม
ไม่มัน
ได้ยิง
เอสซี
เอาเอาล็อกเอาล็อกเอาตัดไปเยี่ยม
อย่าหัวอย่าหัวดีเลย
ทำได้ทำ
ฟูลิฟูล่ะ
ตั้งมาตั้งตั้ง
ฟูลิฟูล่ะ
อย่าหน้ากระดานอย่าหน้ากระดาน
ปีนี่นะ ไปเก็บตะกร้านั้นน่ะ ตะกร้าเหลืองนั่นน่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยเป็นฝั่งได้เป็นฝั่งได้เป็นฝั่งได้ เป็นฝั่งได้ รับบอลด้วยมาดิ
ตานายอ่ะ
มา
อันนั้นไม่
ยิงได้ยิงยิงได้ยิง
คาปูชิโน่มันเป็นเพื่อนกับบาเลริน่า
เฮ้ยขวาไม่มีดีเลย
พูดอิตาเลียนไม่
โอเวอร์
ต่อดิ
อย่าพูด
พูดฉันพูดไม่โลบักกับปตูตาตูลิตา
บอลให้ได้แบน
อัมบาลา
ตัวเดียวตัวเดียว
ลีลาลีลา
ดิฟแบนดิฟเหรอ
ออกานา
ไอ้ยิบเข้าไปรับดิ
ไม่อันนั้นมันตาลัมเบ้
ขวาไม่มีเลย
ออกาเนโนออกานาปาออกา
กราฟให้เล่นตำแหน่งไหนครับ การเล่นตำแหน่งไหน ตำแหน่งอยู่อยู่ไหนถ้าคุณอยู่ไหน
ตาลาเลโรตาลา
มันไม่ใช่ฟุตซอล ไปดิไปดิ
เล่นบอลเล่นบอลเล่นบอล
รู้จักสิกมาบอยสิกมาบอยแปลว่า
เรียกด้วยเรียกด้วย
ไม่หาช่องให้เพื่อนดิเพื่อนจ่ายไม่ได้นะ
มันเป็นท่าอะไรท่าที่จะมาบอลเป็นท่า
แม่ไป เมตร
ไม่ได้ให้
ถ้าอยากลงต่อย
ไม่คิดจะวิ่ง overlap ไม่คิดจะทำอะไรเลยรอบอลอีกแล้ว
ดูตัวดูตัว เออ
สวยยิง เออเฮ้ย
เล่นไปเดิน
บอล ก็นั่งดีกว่า กว้างกว้างกว้าง กว้างกว้าง มองบน ไม่ได้ก็มาไม่ได้เขาเข้า เออแค่นี้เอง
ตามไปตอนนี้ไป
ให้ให้ก่อนอย่าเอาคนนั้น
เออขอโทษด้วยขอโทษด้วยขอโทษด้วยออสขอโทษด้วย
ยิบไม่ต้องสูงเองเองช้าเองขึ้น
เออ
ไป
ไปแต่ไปเออ
ไปอยู่ดิ
แม่เข้าแม่จะเดิน
ให้ให้อย่าของวันนั้น
เออเอาอยู่
แม่เข้า
เอาอยู่ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เข้าเข้าเม็ดเข้า เม็ดตามดิวิว
เอาอยู่ดิจะให้เขา
เข้าเข้า
ดีมากฮอต เล่นที่บอลที่บอลเล่นที่บอลไม่เป็นไรฮอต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  ใจเย็นฮอต
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเม็ดมาเม็ดกลับมากลับมากลับกลับ เม็ดนี่ยังไม่หยุดซ้อมเลยนะ ไม่เหมือนที่นอนตีสอง
หายเหี้ย
ปากแม่งดีดไปไอ้มาร์ทไอ้มาร์ทแม่งผลักทีมคุณทำไมคุณทำอย่างเงี้ย
ไม่ได้ผมไม่ได้ทำเฉยไม่ได้ทำอะไร
นี่รุ่นเดียวกันนะโอ้โหบอกให้นะให้รุ่นเดียวกันนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูดิว่าล้อมกี่คนเอาง่ายๆอ่ะ
แม่งเจ็บคิดล้างภูแม่งขนาดไหน
นี่ขึ้นเลยไปได้ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้แม่ง
เฮ้ย ไอ้บอลดิ
ยิงให้สมอง
ถอยอยู่ ถอยอยู่
ยิงแม่งล้างหน้าลง
ยิง
เทน้ำล้างหน้าลง ไอ้กายไปกินเมื่อกี้ ไอ้ฮาชิเกะ
ผมบอกแล้วประกบมันเปล่าๆครับผมไม่ได้ล้าง
ใครใครบ้วนนะ
ฮาชิเกะไอ้เบสสองคน
แต่ว่านะ ผมนี้นะเจอกันนะวันที่นั้นพรุ่งนี้ต้องนอนที่ที่เดิม
แม่งล้างเทหน้าถูน้ำลายด้วยโอ้โหกายกินไอ้พวกนั้นพี่พี่พี่ยายายาไอ้กายกินแล้วต้องไปบ้วนเนาะ
ถอยอยู่ รับบอลดิ
เจอเป๋าไปดิเจอลูกเป๋าเลย
ไปข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยอดัม
เหลี่ยมบอลได้
เมื่อกี้เด็กเด็กเด็กโดนเวทเดียวกันแล้ว เนี่ยอย่างฮอตเจลลี่อย่างเงี้ยเนี่ยเวทเดียวกันแล้ว
เฮ้ย
ที่ ทำสิบเอ็ดสิบสองใช่ไหม เวทเดียวกันเนี่ย
ถอยอยู่
มันเวทสองสิบสองนี่แหละ เวทเดียวกันแล้ว โจ เล่นอะไรวะ
พาหน่อยพี่ นี่แรงเหลือ แรงเหลือ
ให้ใหญ่เม็ด
แรงเหลือจะยิงเลยน่ะให้ดิ
โอ้โหอดัมอดัมมาใหม่มันได้เหลืออดัมเอ้ย
บอลบา
พี่ล้อซ้ายอ่ะลงไปรับบอลด้วยลงไปรับบอลด้วยไม่ได้ยืนสูง ลงมารับบอลด้วยอยู่ซ้ายลงมา
ไม่มีเพลงค่ะ ไม่มี
เดี๋ยวมีส่วนร่วมกับเกมด้วย ไม่ต้องวิ่งเข้าไปอยู่ฝั่งนี้
นี่แหละ อยู่ตรงนี้แหละพี่รอดเออ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ เรียกวิ่งเข้าไปหาบอลวิ่งเข้าไปยิง
ทำไมทำไมเปิดไหม
เออดี
ไปรับขึ้น ไปส่งได้ส่งไปมาพอ เราไปมีส่วนร่วมเลย
วันนี้แน่
ไปดูดู
ไงโซโซยังไง อืม
ดูเบอร์เก้าไว้ดูเบอร์เก้าไว้ ดูย้ายหลุดย้ายหลุด
ให้ดิให้ดิบอลเยอะแล้วก็นุ่มแล้ว นี่นี่ถ้าไม่สองถ้าไม่สองเอาไม่อยู่นะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
ลงต่ำลงต่ำลงต่ำเขาบุกอยู่ลงไปลงไป
เบอร์เก้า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 อ่า ประกบเบอร์เก้าไว้
อืม
พ่อที่ขายเนื้อย่างหน้าตลาด
เบอร์เก้าเลยค่อยๆขยับ
ลงวิ่งเลย
อุ้ยโดนตัดด้วย ตัดด้วย โกเอาหน่อยดิ
มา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 
โดนหลายมันโดนหลายแข้งแล้วมัน
ได้ยินเสียงเมื่อกี้แบบมันตกใจเลย
ผมเพิ่งโดนเตะผมเพิ่งโดนเตะมาเองครับ
หน้าไปเลยหน้าไปเลยวัด
เออนั่นแหละ
นี่อะไรวะเนี่ย
ออกได้แล้วออกได้แล้วเบอร์สิบเอ็ดออกได้แล้ว
ฟังใครลูกฟังเสียงพ่อ ฟังเสียงพ่อ
พูดด้วยเวลาลูกจับบอลได้
เราดูข้างหลัง
คนอื่นนี่จับด่าทุกจังหวะ
ดูตัวด้วยดูตัวด้วย
กลับไปปองดองบันทึกเสียงแบบว่าใครโดนด่า
ปองดองไม่ได้เดี๋ยวแอบเอาเข้าบ้าน
เสียงใครด่าสุด
ไม่ต้องห่วง มันอยู่ห้องได้
เย้เยี่ยม ถอยมา
เฮ้ยอย่ามัวบุกเพลินเลยอย่าบุกเพลินรถรถ ดูดิ อยู่หน้าเบอร์เก้าอยู่หน้าเบอร์เก้า ไม่ไม่ต้องเข้า
เหลี่ยมคนละเหลี่ยม เตะได้ เมื่อกี้จะลูกรถรถเลี้ยงได้อะ
ตาไม่โคตรสวยเลย
นี่ ตอนตื่นหน่อยตอนตื่นหน่อย
ตอน
คุณจะเอาเรื่องเดียวเลย
พ่ออย่างเดียวเลย
เป็นบัวขาวไหมวะ
เอาบอลนี่ลงมาบอลนี่ลงมาบอลนี่ กลับไปก่อนพี่รักกลับไปก่อนเลย ดูเออ
ไป ตามตาม ไปไปช่วยเขาไปประคองเขา
เข้าสอง
เอ๊ะของเขา